มาแล้ว ไผเนาะบัด
นางยักษ์มาแล้วนางยักษ์ตัวจริงมาแล้ว
ไปจังไหนมาจังไหนบัดเนี่ยโอ้ย
แม่ มาคนเดียวค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่เขามาทวงนี่
มาถามเลยว่า พ่อมาถามเลยว่า อันนี้แก้มอันนี้แก้ม
อ๋อ
แก้มเด้ออันนี้นั่งยาก
โอ้
แม่เลยว่านั่งยากอยู่ไสสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณพ่อก็กำลังบอกว่าลองลงกันคนละ1,000ว่าใครกำลังเดินมา
อ๋อ
เขาลง เอาแล้ว ลงขันกันคนละ1,000ใครเดินมาเขาบอกว่าปอมแปมแม่บอกไม่ใช่ปอมแปมไม่ได้อวบขนาดนี้
อวบขนาดนี้
อันต้องเป็นนางยักษ์แม่วะแม่นี่หลีเลย ของจริง ของจริง มาแล้ว FC หนูนั่งอยู่ตรงนู้นนะ
ไป มิว
คุณพ่อสองท่านเลยนั่งอยู่ตรงโน้น
ไปตั้งกับพี่ ไป
เอา นี่อันนี้เป็นทีมงานของพ่อเลยลูกหลานพ่อการ โอ้ถ่ายรูปเนี่ย กินข้าวที่กับที่ไทยบอก
ไปมิวเข้าไป แม่แก้มไปใช้แม่แก้มของน้ำบ่ นี่เขานั่ง
เห็นแล้วเราไม่เห็นตัวจริงแล้ว
มาแล้วพูดหน่อยให้น้องพาน้องไป อ้าว โอ้พ่อผมจะไปเก็บภาพให้พี่น้องเบิ่งก่อน โอ้แดนมาแล้วครับแดนมาแล้ว อ๋อทีมแดนมาถึงแล้วครับ เอาพี่น้อง FC เฮารอนะครับ เอา รถเข้าหลังเวทีบ่ได้พี่น้อง รถขายของวะเนี่ย โอ้รถวง
ขอเวทีกว้าง4 คูณ 4เอาออกไป ออกสเต็ปหน่อย
เอ๊ะมาแล้ว ครึ่งครึ่ง ครึ่งครึ่ง ไม่ใช่ มีหกแท้อยู่สาม เทียมอยู่สามลูกครึ่ง ใช่ ของ เอ้าค่อยไป
ไปแน่เบิ่งเลยอาจารย์ ไปแน่เบิ่งคักละตี
เบิ่งคักแล้ว
เออ
อาหารเยอะแยะครับ บุฟเฟ่ บุฟเฟ่ได้ตลอดเลยครับตักกินเลยครับ กำลังม่วนกำลังม่วน โอ้ อิ่มหลายครับพี่น้อง กินตลอด ตั้งแต่เมื่อวานครับ กินนี่คือกินข้าวเลยครับ อาหารการกินนี่ เยอะแยะครับ มีนะแต่มีแต่แนวแซ่บๆเป็นตาแซ่บ เฮ้ยเงาะจนเบิดแล้วเงาะตะกร้านี่หมดแล้ว เงาะนี่อยู่ หน้าบ้านพ่อกานต์ชัยเลยครับเนี่ย หมดแล้ว ขนมจีน
ข้าวปุ้นก็มีได้ยายหนู
บุฟเฟ่ต์บุฟเฟ่ต์ เงาะ
แถมมาจากสิกินใช้ไปกินทั้งนั้น
รีวิวให้แบ่งนะเกิดตาม
อ่ะ11อาจจะเลทนิดนึงครับ ตอนแรกกำหนดสัญญา กันก็ 11 นาฬิกา จะเริ่มก็ อาจจะเลทนิดนึง 11 โมงครึ่ง แดนเซอร์มาแล้ว ศิลปินเด่นชัยมาแล้วครับ เหลือแต่ มื่อนี้ หมอลำชาย3นะครับ หญิง2
สมใจอยาก
เขาเอิญเป็นน้อง
สมใจอยากแล้ว บักภาพแล้ว
อุตสวาเลย เออ หมัน กันแล้วได้
วันนี้เป็นไงบ้างตื่นเต้นเลยยังพอแล้วใช่ไหม ยังเหลืออีกนาทีนึง
เอาก็บ่ใจ เพราะว่าไม่ได้บอกปืนผู้ใดโอ้ย ผมมาสูนอ่าน
ผมเหลือ2 นาทีคลิปผมบ่เต็มเลย
ยังไม่จบกันอีกแล้ว
เออพี่
กินข้าวไปลูก
ได้มันคุณก็จับเบิ้ล
กินข้าวกินข้าวยัง นี่มีข้าวมีข้าวเลย เออ นี่กินข้าวตรงนี้ก่อน บุฟเฟ่บุฟเฟ่ เอา มาเห็ดขึ้นจังสิออกไปลบช่องบกใช่ป่ะ มาเห็ดขึ้นจังสิออกไปลบช่องบกนะ
จะไปไล่ออก ไล่ใครก็ไม่รู้
หอดบ่
ฮัลโหล ครับ เอา พา FC ชมบ้านพอยัง ในห้องพอให้ชมเลยในห้องนอนห้องเนี่ย
เขาไปเบิ้งแล้ว ก็กล้าเปิดของใจ
บุฟเฟ่ครับ
ป้อมแปมป้อมแปมกลับแล้ว แต่ว่าจะอยู่ได้ก่อนจะเข้าก่อน
ล่ำแล้วล่ำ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  ล่ำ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 14 15ก่อน ล่ำล่ำ โอเคโอเคค่อยว่ากัน โคราช
หมอลำไปยิ่งยังไง
เออ ปุ้ยอะไรน่ะ อ่ะพี่น้อง กำลังดีเดี๋ยวก็บดเดี๋ยวก็บดแล้ว อ่ะ ไม่ดังคลิปนี้ ฝากตำหนิเจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่ติดตามทางช่องสอหนุ่มทะเบียน JO1 Official ครับ สวัสดีครับ